ได้ยิน
โอเคนะครับเดี๋ยวครูนะครับ จะเข้าสู่นะครับสำหรับวันนี้นะครับเราจะทำการทดลองนะครับ เรื่องการต่อวงจรไฟฟ้าอย่างง่ายและเราก็จะทำให้ ปัญหาคือนะครับเมื่อครูไม่ได้ยินเสียงนักเรียนนะครับมันก็จะทำให้ไม่รู้วิดีโอครูมันจะเป็นยังไง เอาเป็นว่าใครอยากให้ครูทำอะไรก็ส่งข้อความมาแล้วกันนะครับข้อความจะโผล่อยู่ด้านล่างจอของครูนะครับ วันนี้พูดมาพูดอะไรไปครูก็ไม่ได้ยินนะครับดังนั้นแล้ว กรุณาพูดอะไรที่ สุภาพนะครับเพราะว่าทุกเสียงพูด จะไปออกวิดีโอนะครับถ้าไม่งั้นครูก็จะนะครับ ออกวิดีโอไป สู่สาธารณชนไม่สวยงามอ้าวโอเคนะครับ ขอแชร์หน้าจอก่อนนะครับ อ้าวนะครับเรายังอยู่เรื่องของ ไฟฟ้านะครับวงจรไฟฟ้าอย่างง่ายเป็นยังไงเนาะ โอเคนะครับเรื่องแรกแรงไฟฟ้าจบไปแล้วต่อไปวงจรไฟฟ้าอาทิตย์ที่แล้วนี้เราก็ได้เรียนทฤษฎีไปแล้วนะครับไม่ใช่อาทิตย์ที่แล้วสิเมื่อวันพุธเนาะเราได้เรียนทฤษฎีไปเยอะเลยทีเดียวนะครับวันนี้เราจะมาดูเรื่องของการทดลองของการต่อวงจรไฟฟ้าอย่างง่ายนะครับ ไปดูใบงานในแบบฝึกหัดของเรานะครับแบบฝึกหัดของเราในหน้านี้ เล่มนี้เล่มนี้นะครับในหน้าในนอ แรงไฟฟ้าเกิดขึ้นได้อย่างไรเราติดค้างกันไว้ เมื่อวันก่อนเขาบอกว่าให้ไปทำเองใช่ไหมให้ไปทำเอง
ทำเสร็จแล้วครับ
ปรากฏว่าเสร็จไหมเนาะหน้าเจ็ดสิบสี่นะครับใครมีหนังสือเล่มแบบฝึกหัดนะครับเล่มนี้กรุณาเอาขึ้นมาแล้วก็เปิดไปหน้าที่เจ็ดสิบสี่ ข้อที่หนึ่งนะครับแรงไฟฟ้าเกิดได้อย่างไรนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วแรงไฟฟ้าเกิดจากนะครับการนำวัตถุสองชนิด ที่ผ่านการขัดถูแล้ว นำเข้าใกล้กันเกิดได้ทั้งแรงดูดและแรงผลักนะครับแรงผลักนะครับวัสดุสองชนิดเป็นวัสดุที่แห้งเนาะ ต่อมานะครับทดลองเราไปลองทดลองเองดูแล้วเนาะที่บ้าน
ครูครับ คุณครูครับ
อ้าวมีหวีหนึ่งอันและก็เศษกระดาษชิ้นเล็กๆสักเจ็ดแปดชิ้นนะครับตอนแรกนะครับตอนข้อที่หนึ่งนะครับเอาหวีพลาสติกเอาไปแตะที่เศษกระดาษผลเป็นยังไงเนาะ ไปแตะมันก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับเพราะว่าเรายังไม่ได้ขัดไม่ได้ถู อันที่สองข้อที่สองนะครับนำหวีพลาสติกนะครับขัดถูกับเส้นผมของตัวเอง เส้นผมของตัวเองนะครับ ครูคงขัดถูเส้นผมของตัวเองไม่ได้ไม่มีผมเลย เอาเป็นว่า ขอยืมผม คนอื่นแล้วกันนะครับ ปรากฏว่านะครับอันที่สองหวีขัดถูกับเส้นผมแล้วจะเกิดอะไรขึ้นครับ เกิดอะไรขึ้น ปรากฏว่าเศษกระดาษถูกดึงดูด ให้ขึ้นมาติดที่หวีพลาสติกนะครับ อ้าวใครที่ยังจดไม่ทันถ่ายรูปแคปหน้าจอไว้นะครับ ต่อมานะครับคำถามหลังกิจกรรมนะครับคำถามหลังกิจกรรมเขียนเครื่องหมายถูกในวงกลมหน้าคำตอบที่ถูกต้องนะครับหนึ่งการทดลองใดที่ทำให้หวีพลาสติกดึงดูดเศษกระดาษ หวีพลาสติกดึงดูดเศษกระดาษหนึ่ง สอง หนึ่งนะครับหวีพลาสติกแตะที่เศษกระดาษสองหวีพลาสติกขัดถูกับเส้นผมแล้วแตะที่เศษกระดาษมันคือหนึ่งหรือสอง มันคือ สองนั่นเองนะครับหวีพลาสติกขัดถูกับเส้นผมแล้วไปแตะที่กระดาษนะครับก็จะทำให้ดึงดูดเศษกระดาษนะครับต่อมาข้อที่สองเพราะเหตุใดหวีพลาสติกจึงสามารถดูดเศษกระดาษได้อันที่หนึ่งหวีพลาสติกเกิดแรงแม่เหล็กอันที่สองหวีพลาสติกเกิดแรงไฟฟ้า มันคือ มันคือนะครับหวีพลาสติกเกิด แรงไฟฟ้านั่นเองนะครับ อ้าว ใครไม่ทันใครทันแล้วก็เสร็จไปแล้วนะครับสำหรับกิจกรรมเรื่องของแรงไฟฟ้าต่อไปเราขึ้น วงจรไฟฟ้าอย่างง่ายตัวนำและฉนวนไฟฟ้านะครับดูหน้าเจ็ดสิบห้าเลยนะครับ หน้าเจ็ดสิบห้า วงจรไฟฟ้า ก็คือในชีวิตประจำวันของเรานี้ต้องใช้พลังงานไฟฟ้านะครับเพื่อที่จะให้เครื่องใช้ไฟฟ้าเหล่านั้นทำงานได้เช่นโทรศัพท์คอมพิวเตอร์โทรทัศน์การนำพลังงานไฟฟ้ามาใช้งานกับเครื่องไฟฟ้าเหล่านี้จำเป็นจะต้องประจุไฟฟ้าเออ จากแหล่งกำเนิดผ่านตัวกลางนะครับอันนี้ครูเคยอธิบายไปแล้วนะครับวันก่อนการต่อวงจรไฟฟ้าอย่างง่าย ต่อยังไงมีแหล่งกำเนิดมีสายไฟมีหลอดไฟเอามาต่อกันแล้วก็จะทำให้ไฟติดนะครับ รูปภาพของวงจรเป็นแบบนี้นะครับอันนี้เป็น ของจริงอันนี้เป็นรูปภาพวงจรที่เขียนออกมา แล้วการต่อวงจรไฟฟ้าจะประกอบไปด้วยสามส่วนคือแหล่งกำเนิดไฟฟ้าพวกแบตเตอรี่ใช่ไหมพวกถ่านไฟฉายเซลล์ไฟฟ้าต่างๆ อย่างที่สองสายไฟฟ้าหรือตัวนำไฟฟ้า สายไฟอย่างที่สาม อุปกรณ์ไฟฟ้านะครับ เดี๋ยวเรานะครับ อ่านะครับ หลอดไฟติดกระแสไฟฟ้าไหลผ่านจนครบวงจรแบบนี้เราเรียกว่าวงจรปิดแต่ถ้าหลอดไฟดับนะครับหรือว่ากระแสไฟฟ้า การที่ ปิดสวิตช์นั่นเองนะครับเขาเรียกว่าวงจรเปิดปิดไฟเรียกว่าวงจรเปิดเปิดไฟเรียกว่าวงจรปิดนะครับ อ่าอันเนี้ยเราเดี๋ยวเราจะไปต่อนะครับอันแรกนำขั้วปลายส่วนหนึ่งที่เป็นโลหะนะครับของหลอดไฟฟ้าแตะที่ขั้วบวกของถ่านไฟฉาย แล้วก็สองนำสายไฟต่อเข้ากับด้านบริเวณที่เป็นโลหะของหลอดไฟนะครับ นำปลายสายไปต่อ นำสายไฟไปต่อเข้ากับขั้วลบของถ่านไฟฉายอันนี้แบบนี้แบบที่หนึ่งต่อไปแบบที่สองนะครับ เดี๋ยวครูจะพาต่อนะครับวันนี้นะครับต่อปลายด้านหนึ่งของสายไฟฟ้าแต่ละเส้นเข้ากับขั้วบวกและขั้วลบของถ่านไฟฉาย นำสายไฟที่เหลือเส้นหนึ่งต่อกับปลายด้านส่วนล่างของหลอดไฟฟ้านำสายไฟฟ้าอีกเส้นหนึ่งต่อเข้ากับบริเวณของโลหะจะทำให้หลอดไฟติดนะครับ สัญลักษณ์อ้าวทบทวนไปซิสัญลักษณ์อันนี้คือเซลล์ไฟฟ้าสายไฟขีดนะครับเซลล์ไฟฟ้าจะมีขีดสั้นกับขีดยาวขีดยาวเป็นขั้วบวกขีดสั้นเป็นขั้วลบถ้าหลายเซลล์ก็เอาตามจำนวนเซลล์เลยนะครับแต่ถ้าหลายๆก็เอามาแค่สามชุดก็พอนะครับ หลอดไฟนะครับกลมๆเขียนกากบาทหรือว่าเป็นขั้วลวดนะครับมอเตอร์ไฟฟ้ากลมๆแล้วมีตัว เอ็ม ออดนะครับออด คล้ายครึ่งวงกลมเนาะสวิตช์ไฟก็จะมีขีดถ้าปิดสวิตช์ก็คือตัดออกนะครับ อ้าวนี่สัญลักษณ์ต่างๆนะครับของหลอดไฟฟ้า อ้าวเราไปดูการทดลองในหนังสือ อ่าในเนี่ย กิจกรรม สามจุดสอง หน้า เจ็ดสิบห้า นี่แหละนะครับหน้า เจ็ดสิบห้า นี่แหละ ไปดูอันแรกนะครับอันแรกนะครับ วัสดุอุปกรณ์ที่ใช้มีหลอดไฟ มีมีอะไรอีกเนี่ย มีสายไฟ มีหลอดไฟนะครับมีสายไฟ หลอดไฟ สายไฟแล้วก็ แล้วก็แล้วก็แบตเตอรี่นะครับแบตเตอรี่ครูมีแบตเตอรี่มานี่ไง คำถามสำคัญในการทดลองนะครับคำถามสำคัญในการทดลอง มันคือ
แม่
วงจรไฟฟ้าอย่างง่ายประกอบด้วยอะไรบ้างเอาเขียนลงไป
เปลี่ยนรูปได้ไหม มันขึ้นรูปให้โอม
ในหน้า
ไม่เป็นไร
เจ็ดสิบหกนะครับเขียนลงไปได้เลยใครเขียนไม่ทัน
ได้เป็นในนี้แม่ไป
ก็ แคปหน้าจอไว้นะครับแคปหน้าจอไว้เราไปลอก วงจรไฟฟ้าอย่างง่ายประกอบด้วยอะไรบ้างเนาะ <coughs> มีนี่มีนี่ <laughs> ดูในนี้นะครับ
มันอ่านว่าอะไรไอ้สองตัวเลือก
ชึบชึบ อ๋อ มีอะไรบ้างเนี่ยโอเค
มอเตอร์กับ เออเลือกเลือกเลือกรูป
นักเรียนคิดว่าจะต่อถ่านไฟ
เอา ใส่รูปเลือกรูปกดตรงไหน
สายสายไฟหลอดไฟฟ้าเพื่อทำให้หลอดไฟฟ้าสว่างได้อย่างไรเขียนแผนภาพต่ออุปกรณ์ดังกล่าวในรูปแบบต่างๆให้ได้มากที่สุดก่อนทำการทดลองจริงจึง ตอบยังไงดีแบบแรกแบบนี้นะครับแบบแรกแบบนี้ แบบที่สองแบบนี้อ่าต่อสองอย่างนี้ก่อนแล้วค่อยต่ออย่างอื่นก็ได้นะครับใครไม่ทันแคปหน้าจอไว้นะครับใครไม่ทันแคปหน้าจอไว้ ต่อไปเราไปชม ผมคลิปการทดลองนะครับจากท่านผู้เชี่ยวชาญนะครับว่าเขาจะทดลองออกมาต่อวงจรไฟฟ้าเป็นอย่างไร สวัสดีครับวันนี้เราจะมาทำการทดลองนะครับเรื่องวงจรไฟฟ้าอย่างง่าย คำว่าวงจรไฟฟ้าเป็นทางเดิน ของกระแสไฟฟ้าซึ่งไหลมาจากแหล่งกำเนิดไฟฟ้าผ่านตัวนำและเครื่องใช้ไฟฟ้าแล้วไหลกลับไปยังแหล่งกำเนิดเดิมนะครับซึ่ง การทดลองวงจรไฟฟ้าอย่างง่ายจะมีอุปกรณ์ดังต่อไปนี้ อุปกรณ์แรกนะครับมันคือ แบตเตอรี่นะครับหรือว่าเซลล์ไฟฟ้านะครับเป็นแหล่งกำเนิดไฟฟ้าต่อมา อันที่สองนะครับมันคือ สายไฟฟ้านะครับสายไฟฟ้าและอันที่สามมันคือหลอดไฟนะครับหลอดไฟ ซึ่งให้แสงสว่างกับเรานั่นเองนะครับ ครับสำหรับอุปกรณ์ทั้งสามอย่างนี้นะครับมี แบตเตอรี่มีสายไฟและหลอดไฟนะครับและหลอดไฟ เราจะมาเริ่มทำการทดลองแรกกันเลยนะครับเชิญเลยตันตันตัน ครับเรามาดูการทดลองแรกนะครับองค์ประกอบก็จะมี ถ่านไฟฉายหนึ่งก้อนมีสายไฟหนึ่งเส้นนะครับ ต่อกับขั้วของหลอดไฟฟ้าอยู่หนึ่งขั้วนะครับเสร็จแล้วนะครับเราเอาสายไฟไปต่อที่ขั้วลบของถ่านไฟฉายนะครับหรือแบตเตอรี่นะครับ เสร็จแล้ว เอาขั้วหลอดไฟ มาแปะนะครับปรากฏว่าหลอดไฟ ติดนะครับสว่างเลยนะครับถ้าเอาออกก็จะดับนะครับ ถ้าในกรณีที่หลอดไฟนะครับ ยังไม่ครบขั้วกระแสไฟฟ้านะครับก็ยังผ่าน ยังไม่มี ผ่านนะครับวงจร นี้เขาเรียกว่าวงจรเปิดแต่ถ้าเมื่อใดก็ตามนะครับ เมื่อใดก็ตามที่เราเอาหลอดไฟไปแตะแล้วทำให้ไฟติดแบบนี้กระแสไฟฟ้าไหลครบวงจรแบบนี้เราเรียกว่า วงจรปิดครับอันแรกผ่านไปแล้วนะครับต่อไปเรามาดูการทดลองอันที่สองกันดีกว่านะครับ ต่อไปแบบที่สองนะครับ ต่อไปแบบที่สองนะครับจะเป็นการทดลองซึ่งนะครับ ขั้วของหลอดไฟจะต่อสายไฟออกมาทั้งสองด้านนะครับจะต่อสายไฟออกมาทั้งสองด้านมีสายไฟอยู่สองเส้นนะครับซึ่งสายไฟอยู่สองเส้นนี้นะครับเราก็จะเอาไปต่อกับ เซลล์ไฟฟ้านะครับหรือถ่านไฟฉายของเรานั่นเองนะครับ อ้าว อีกเส้นหนึ่งเราจะต่ออีกขั้วบวกนะครับขั้วบวกแต่ แต่อีกด้านหนึ่งเราก็จะต่อที่ขั้วลบนะครับถ้ายังไม่ได้ต่อแบบนี้นะครับเราเรียกว่าวงจร วงจรเปิดนะครับแต่ถ้า เราต่อไฟติด อ้าว โอ้โหต่อเสร็จแล้วไฟติดนะครับอย่างนี้เรียกว่าวงจรปิดนะครับ เปิด ปิด เปิด ปิดอ้าวนะครับเมื่อกระแสไฟฟ้าไหลครบวงจรแบบนี้ก็จะทำให้หลอดไฟทำงานหรือหลอดไฟติดนั่นเองนะครับ อันนี้ เป็นการทำงาน แบบวงจรเปิดแบบนี้วงจรปิดครับ ครับเราจะมาต่ออีกแบบหนึ่งนะครับอันนี้จะมีถ่านไฟฉายอยู่สองก้อนนะครับต่อเข้ากับรังถ่านนะครับเสร็จแล้วนะครับการต่อวงจรไฟฟ้าเราก็จะนำสายจากขั้ว ขั้วหนึ่งนะครับใส่ สายหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นฝั่งขั้วลบนะครับถ้าสีแดงๆนะครับถ้าสีแดงๆก็จะเป็นฝั่งขั้วบวกนะครับเอาเรามาดูซิว่าการต่อแบบนี้จะทำให้หลอดไฟติดไหมนะครับอ้าวตรงนี้นะครับเป็นขั้ว ของ หลอดไฟฟ้าที่เราจะต่อนะครับอ้าวเรามาดูต่อดูซิติดไหมนอปึ้ง โอ้โหหลอดไฟสว่างเลยนะครับ หลอดไฟสว่างเลยถ้าเอาออกหลอดไฟฟ้าก็จะติดนะครับ ตรงนี้เป็น ทางเดินนะครับซึ่งนะครับองค์ประกอบของวงจรไฟฟ้านะครับก็จะมีอยู่ด้วยกันสามส่วนอันที่หนึ่งคือแหล่งกำเนิดไฟฟ้าและอันที่สองคือ ทางเดินของกระแสไฟฟ้าหรือว่าตัวนำไฟฟ้านะครับเป็นสายไฟนั่นเองและส่วนที่สามคือ อุปกรณ์ไฟฟ้าคือหลอดไฟฟ้านั่นเองนะครับเมื่อเราเอามาต่อกันนะครับก็จะทำให้หลอดไฟติดนะครับหลอดไฟติด อืม เอามาต่อกันหลอดไฟก็จะติดถ้าทำแบบนี้เรียกว่าวงจรเปิด ถ้าเอามาต่อแล้วไฟติดเรียกว่าวงจรปิด โอเคนะครับการต่อวงจรไฟฟ้าวันนี้นะครับก็ขอจบลงเพียงเท่านี้บ๊ายบาย อ้าวนักเรียนลองไปต่อที่บ้านดูนะครับการต่อวงจรไฟฟ้าอ้าวมีถ่านไฟฉายมีหลอดไฟมีสายไฟนะครับแล้วก็เอามาต่อปืไฟก็จะติดแล้วไม่ต่อปืไฟก็จะดับต่อปืไฟก็จะติด บ๊ายบาย คนมีไฟไปแล้วนะครับ อ้าวนะครับ เมื่อกี้วิดีโอไปนะครับแต่คนยังอยู่นะครับ คนยังอยู่คนยังอยู่ บันทึกผลการทำกิจกรรมซึ่งอยู่ในหน้าเจ็ดสิบเจ็ดนะครับอยู่ในหน้าเจ็ดสิบเจ็ด หน้าเจ็ดสิบเจ็ด เอหน้าเจ็ดสิบเจ็ดนี้นะครับก็บอกว่าแผนภาพ การต่อถ่านไฟฉายสายไฟและหลอดไฟฟ้านะครับอันแรกต่อแบบไหนหลอดไฟจึงสว่างนักเรียนก็วาดแผนภาพออกมาเอาสักหนึ่งแบบก็ได้นะครับสักหนึ่งแบบก็ได้ยกตัวอย่างเช่น ครูต่อแบบนี้ใช่ไหมตอนแรกนะครับต่อแบบนี้และอันที่สองต่อแบบนี้นะครับก็จะทำให้ไฟติดแต่ถ้าเอามาต่อแบบนี้นะครับไฟไม่ติดเพราะว่ามีขั้วเดียวที่ต่อนะครับ อันนี้ก็สายไฟยังไม่ไปถึงหลอดนะครับก็จะทำให้ยังไม่ติดนะครับนักเรียนก็วาดรูปออกมา แล้วก็ ไม่สวยงามต่อไปนะครับคำถามหลังการทำกิจกรรม เมื่อต่ออุปกรณ์ทั้งหมดเข้าด้วยกันถ่านไฟฉายสายไฟหลอดไฟฟ้า หลอดไฟฟ้ามีการเปลี่ยนแปลงหรือไม่อย่างไร เปลี่ยนแปลงไหมเดชนะ เดชนะเปลี่ยนแปลงไหมครับ ถ้าเอาถ่านไฟฉายสายไฟฟ้าหลอดไฟฟ้าต่อกันมีการเปลี่ยนแปลงไหมครับสุปกรณ์
มีครับ
อ้าวเปลี่ยนแปลงอ้าวเปลี่ยนแปลงเพราะว่า โดยจะเป็นยังไงครับโดยจะเป็นคือ หลอดไฟฟ้าจะสว่างนั่นเองนะครับอันที่สองสรุปผลการทดลองได้ว่าอย่างไร สรุปผลลองผลผลการทดลองได้ว่าอย่างไร สรุปได้ว่านะครับ จากการทดลองพบว่าวงจรไฟฟ้าอย่างง่ายประกอบด้วยสามอย่างด้วยกันเนาะมีหลอดไฟสายไฟและถ่านไฟฉาย ถ้าหลอดไฟสว่างได้ก็ต่อเมื่อ ถ่านไฟฉายสายไฟหลอดไฟต่อกันเป็นวงจรปิด เพราะมีกระแสไฟฟ้าในวงจรนะครับ อย่างที่สามนี้นะครับถ้านักเรียนนำเชือกใส่แทนสายไฟฟ้าหลอดไฟฟ้าสว่างหรือไม่เพราะเหตุใด พร้อมสินสว่างไหม
อ๋อ
เอาสายไฟไม่ใช่เอาเชือกมาแทนสายไฟ
ไม่สว่างครับ
ไม่สว่าง
เออปรากฏว่านะครับไม่สว่างนะครับเพราะว่าประจุไฟฟ้าไม่สามารถเคลื่อนที่ผ่านเชือกได้นะครับทำให้กระแสไฟฟ้าไหลไม่ครบวงจรหลอดไฟฟ้าจึงไม่สว่างนะครับ หลอดไฟฟ้าจึงไม่สว่าง นี่ตัวอย่างแผนภาพ วงจรนะครับถ้าทำแบบนี้แสดงว่าไฟติดแล้วก็สามารถเขียนวงจรได้ออกมาแบบนี้เซลล์ไฟฟ้าขีดสั้นกับขีดยาวสายไฟเอาแบบ แบบเส้นนะครับหลอดไฟก็คือเอาวงกลมแล้วขีดกากบาทอ่าอันนี้คือตัวอย่างนะครับวงจรไฟฟ้าอย่างง่าย คืออันที่หนึ่งเขียนออกมาอันที่สองถ้าหลอดสองหลอดก็เขียนลูกสองหลอดนะครับอันที่สาม มีสวิตช์เข้ามาด้วยก็วาดสวิตช์เข้าไปด้วยวันนี้นะครับ สรุปผลการทดลองได้แล้วองค์ประกอบของวงจรไฟฟ้าอย่างง่ายมีอะไรบ้าง มีอะไรบ้างใครเนาะจะอาสาตอบเนี่ย ใครเนาะอภิสรา สามอย่างมีอะไรบ้างสามอย่าง
เงียบกิ๊บ
จิตอะไรจิตจิตรกัญญาสามอย่างมีอะไรบ้างสามอย่างหนึ่ง หนึ่งอะไรนะ
เงียบ
ต้องมี
เงียบกิ๊บไม่
อ๋อวีรภาพตอบอยู่ใช่ไหม มีอันดับแรกเลยนะครับแบตเตอรี่นะครับอันที่สองสายไฟอันที่สามคือหลอด
ถ่านไฟฉาย
ไฟนะครับวันนี้นะครับเราเจอกันเพียงเท่านี้นะครับขอให้รู้และเข้าใจว่า องค์ประกอบ
อ๋อ
ไฟฟ้าอย่างง่ายมีอยู่ด้วยกันสามอย่างมีอะไรบ้างนะครับคือ แบตเตอรี่สายไฟและหลอดไฟอ้าวนะครับวันนี้ครูขอจบเพียงเท่านี้เช็คชื่อเปิดกล้องก็เปิดกล้องโอ้โหนักเรียนพูดอะไรครูไม่ได้ยินเลย เอาเป็นว่า วันพุธหน้าเจอกันใหม่นะครับต่อไปเราจะต่อวงจรที่ยากขึ้นนะครับต่อไปเราจะต่อวงจรที่ยากขึ้นนักเรียนใครมีอุปกรณ์นะครับหลอดไฟ แบตเตอรี่แล้วก็สายไฟนะครับเตรียมมาต่อเล่นๆกันได้เลยนะครับในชั่วโมงของครูนะครับเอามาต่อเอ๊ะทำ
มีเลยทุกอย่าง
ดูดีไหมอ้าวเปิดกล้องเปิดกล้อง one two three หน้าที่หนึ่ง หกหกอยู่ไหนโอเคมาแล้ว ต่อไปหน้าที่สอง one two three ใครไม่เปิดกล้องนะครับไม่ได้ออกทีวีนะ ไปแล้วนะครับไปแล้วนะครับต่อไปหน้าที่สาม one two three หน้าที่สามไม่ใครเปิดกล้องเลย โอเคนะครับสำหรับวันนี้ เจอกันเพียงเท่านี้บายบาย
ไม่ได้ครับ
สวัสดี